สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้มากินข้าว
ทานข้าวเย็นกันครับ
สวัสดีจ้า
มี ยายนะคะ แล้วก็แม่นัดด้วยจ้าวันนี้ก็มากินข้าวต้นคำนะจ้ะ จะมีต้มยำไข่พวงแล้วก็ตำขนมจีนด้วยจ้า
นะครับมากินน้ำกันครับ
มาจ้ามากินด้วยกันจ้า มาจ้ากินกันหลายๆคนด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีคนท้องอีกคนนึง สวัสดีเดี๋ยวจ้าคุณแม่จ๋า
กับเขาตั้งเขาอยู่บ้าน
เราต้องซื้อแล้ว
มักอยู่เฮียน เพื่อเขาใครที่กินหน่อยครับ
กินมากินนี่กิน
ไม่แซ่บ
แม่บ่ให้กิน
ไม่ มาก่อน
อากาศตอนเย็นนะจ๊ะ พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจครีมลดสิวลดฝ้าด้วยจ้าครีมสลายฝ้านะคะ สั่งได้ทุกวันด้วยจ้าส่ง
ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เร็วๆ
พี่เด
พี่เดคะ
สวัสดีค่ะก่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะ อารมณ์ดีด้วยจ้ะอารมณ์ดีปะคัก ดูด้วยจ้ะ นะฮะหืม หืม ลีจ๋า ลีลีจ๋า เดี๋ยวอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
อันนี้สวัสดีค่ะก่อนดิ
อายายติดหัวค่ะ จ้า เก่งจังเลยค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะ
พี่นี่สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะก่อนลิลี่อะลิลี่สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
อะไรคะ อาจารย์ โอ้หน่าโอ้ยแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่
พอตอนค่ำๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้ะที่บ้านก็พอกินข้าวเสร็จแล้วเอาหลานๆมาอาบน้ำนะคะ ชีวิตประจำวันเด้อจ้า น่ะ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  เดินนะ
แม่เลยตีหัว
สุดเท่านั้น
แม่เลยตีหัว
ก็หนูไปติดอะไรให้น้องล่ะลูก พี่ๆจ๋าฝากอุดหนุนครีมด้วยนะคะ มีของส่งทุกวันเด้อจ้าครีมสลายฝ้าเด้อจ้ะดูนะคะ ก่อนจะได้นอน
แม่ครับ ผมยังไม่สวัสดีครับเลย
โอ้ยสวัสดีครับอดัมสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ น้อังจริง
บ อาคินอาคิน
น้องเอิร์ธคนเฉียวจ้ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ๆค่ะฝากอุดหนุนครีมด้วยนะจ้าฝากติดตามเพจน้ำฝนนะคะ น้ำฝนแฟนเพจแล้วก็ YouTube พี่เลี้ยงเด็กนะคะ พี่เลี้ยงน้องแฝดเนาะแล้วก็ YouTube ของ อีทเองพาอีทเองนะคะ พี่ขาสามารถสั่งครีมได้2เพจนะคะ น้ำฝนแฟนเพจเหรอคะแล้วก็อีทเองแฟนเพจด้วยจ้าวันนี้นะคะฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ